สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ EP นี้เรามาอยู่กันที่บ่อวินนะคะอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ ยิ้มพาคุณผู้ชมนะคะมาชมบ้านสวยนะคะ อยู่ที่โครงการ PCO 3 ค่ะสำหรับโครงการนี้เรียกว่าอยู่ในทำเลเศรษฐกิจ แล้วก็อยู่ในทำเลทองเลยค่ะเพราะใกล้ทั้งแหล่งชุมชน และก็แหล่งอุตสาหกรรมนะคะ อย่างนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังค่ะ นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ระยองนั่นเอง และนอกจากนี้แล้วค่ะยังอยู่ใกล้นะคะกับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวินค่ะ และเมกาโฮมรวมถึงเทสโก้โลตัสและร้านสะดวกซื้อครบครันเลยทีเดียวค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลปิยเวชบ่อวินด้วยละค่ะ สะดวกสบายต่อการใช้ชีวิตแบบนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านสวยๆค่ะ สามารถที่จะมาชมกันได้เลยค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ยิ้มอยู่ที่บ้านเลขที่ 891/104 ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ อยู่หลังมุมนะคะ อยู่ที่ซอย 10 นะของโครงการนั่นเองค่ะ มีขนาดพื้นที่ 24.9 ตารางวาค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องครัวค่ะ สามารถจอดรถที่บริเวณหน้าบ้านได้ค่ะ เดินเข้ามานะคะ จากประตูด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ คุณผู้ชมนะคะจะพบกับห้องโถงขนาดกว้างๆเลยค่ะ สามารถที่จะใช้เป็นห้องนั่งเล่น ห้องรับแขกนะคะ พักผ่อนหย่อนใจได้เลย เพิ่มเติมทั้งโซฟาและเฟอร์นิเจอร์ที่คุณชื่นชอบได้ค่ะ จะวางทีวีจอใหญ่ๆนะติดผนังก็สามารถทำได้ เพราะเขามีพื้นที่กว้างๆเลยล่ะค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ อยู่บ้านหลังมุม คุณผู้ชมก็จะได้พื้นที่ area บริเวณรอบๆของตัวบ้าน สามารถเพิ่มเติมนะคะกับมุมพักผ่อนสันทนาการสำหรับคนในครอบครัวได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ บ้านเขายังออกแบบค่ะ ให้มีหน้าต่างบานสไลด์ เปิดรับลมชมวิวได้ดีเลยค่ะ ถัดเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ โซนนี้สามารถใช้เป็นห้องรับประทานอาหารได้ค่ะ ตั้งโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ 4 ท่านถึง 6 ท่านแบบสบายๆ และยังมีค่ะเป็นประตูบานสไลด์ที่เปิดรับลมชมวิวนะคะ ชมบรรยากาศด้านนอกของตัวบ้านได้ด้วยล่ะค่ะ ติดกันนะคะสำหรับด้านในค่ะ จะเป็นโซนครัวค่ะ สามารถทำครัวไทยได้เลยนะคะสำหรับโซนนี้เขามีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวค่ะ ที่เป็น top ไว้ให้แล้วค่ะ และ sink ล้างจานเพิ่มเติมนะคะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้า และยังสามารถที่จะเก็บของได้นะคะสำหรับตู้แขวนแบบติดผนังค่ะ และสำหรับโซนครัวค่ะ ยังมีประตูนะเชื่อมไปยังบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ และสำหรับโซนนี้นะคะเขามีการต่อเติมค่ะ พื้นกระเบื้อง และก็ต่อเติมบริเวณหลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ ชั้นล่างมี1ห้องน้ำนะคะ พร้อมสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องที่บริเวณชั้น2กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตามยิ้มมาเลย สำหรับห้องนอนแรกค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรเลยค่ะ สามารถวางนะคะ เตียงขนาด 5-6 ฟุต ได้แบบสบายๆค่ะ และสำหรับนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ สามารถเพิ่มเติมได้แบบครบเซตเลยค่ะ ทั้งที่วางทีวี ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ และนอกจากนั้นแล้วค่ะ ห้องนี้เนี่ยเขายังมีหน้าต่างบานสไลด์รอบๆตัวห้องค่ะ เพื่อจะได้เปิดรับลมชมบรรยากาศดีๆ ภายในบริเวณด้านนอกค่ะ และสำหรับห้องนอนที่2และห้องนอนที่3ค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ทั้ง2ห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้เช่นกันค่ะ และเฟอร์นิเจอร์นะคะแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่อยากจะทำเป็นห้องพักนะคะ ห้องสำหรับเด็กๆค่ะ และก็สามารถที่จะทำนะคะ เป็นห้อง walk-in closet ก็สามารถทำได้ค่ะ มีหน้าต่างบานสไลด์รอบๆตัวห้องค่ะ สามารถเปิดรับลมธรรมชาติและชมวิวบริเวณด้านนอกค่ะ ห้องน้ำบริเวณชั้น2นะคะ เป็นห้องน้ำส่วนกลางใช้ร่วมกันค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกค่ะ และสุขภัณฑ์ครบครัน
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน พรีซีโอ 2 เริ่มต้นที่หน้าโลตัสบ่อวิน แล้วขับตรงไปประมาณ 500 เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนโป่งสะเก็ดห้วยปาก แล้วขับต่อไปอีกประมาณ 1.2 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ บ้านสวยถูกใจคุณผู้ชมหรือยังเอ่ยสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ในโครงการ PCO 3 ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลนะคะ ได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายที่จะคอยแนะนำและให้คำปรึกษายื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและปริมณฑลค่ะ ทีมจะพาคุณผู้ชมไปชมกัน ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ